ถ้าเราเปลี่ยนจากการใช้บัญชีธุรกิจมาเป็นบัญชีส่วนตัว จะมีผลดีหรือผลเสียยังไง เดี๋ยวคลิปนี้ครูนอร่าจะอธิบายให้ฟังค่ะ ถ้าเดิมทีเราใช้บัญชีธุรกิจอยู่นะคะ เวลาเราทำคลิปลงไป เราจะใช้เพลงเชิงพาณิชย์ โดยที่เราไม่รู้ตัว นี้เวลาเราเปลี่ยนมาเป็นบัญชีส่วนตัวเนี่ย ไม่มีผลใดๆต่อคลิปเก่าที่เราทำเอาไว้เลย แต่ในทางกลับกันนะคะ ถ้าเราใช้บัญชีแบบส่วนตัวอยู่แล้วสลับไปเป็นบัญชีธุรกิจนั้น คลิปเดิมๆที่เราเคยทำโดยที่เอาเพลงกระแสเข้ามาใส่นั้น คลิปเหล่านั้นเราจะไม่สามารถเอามาใช้ในการยิงแอดได้ และเวลาเราทำคลิปแนบเพลงกระแสไปเนี่ย ให้เตรียมใจเผื่อไว้นิดนึงว่า อนาคตเพลงกระแสนั้นอาจจะหมดสัญญาไม่อนุญาตให้ใช้แล้ว ดังนั้นถ้าหากว่าเพื่อนๆใช้บัญชีแบบส่วนตัวอยู่แล้วสไลด์ไปดูคลิปเก่าๆปรากฏว่าเสียงเพลงหายเสียงพูดหายไปก็ไม่ต้องตกใจไปนะคะ เพราะมันเป็นเหตุผลแบบนี้นั่นเอง ดังนั้นถ้าหากว่าเพื่อนๆนะคะ อยากจะเก็บคลิปของเราไว้ให้อยู่นานๆ เช่นเฮ้ยคลิปเนี้ยมันฉันทำดีมากเลย คอนเทนต์แบบดีมากเลย แนะนำให้เลือกใช้เพลงเชิงพาณิชย์ ซึ่งบัญชีส่วนตัวสามารถเลือกใช้ได้ทั้งเพลงกระแสและเพลงเชิงพาณิชย์นะ แต่ถ้าเป็นบัญชีธุรกิจ ไม่มีให้เลือกใช้เพลงกระแส คุณจะใช้เพลงเชิงพาณิชย์ได้อย่างเดียวเท่านั้น หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆ และถ้าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมอีกพิมพ์มาได้เลย ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องครูนอร่าเอาไว้นะคะ